สวัสดีครับแฟนคลับที่น่ารักทุกท่านกับผมทนายวีรยุทธ์วันนี้มาถึงตอนที่ 817 นะครับดูย้อนหลังนะครับเข้าไปใน YouTube พิมพ์คำว่าทนายวีรยุทธ์จะปรึกษาหรือว่าจ้างหรือจะให้การปรึกษาก็จะมีลิงก์หมายเลขโทรศัพท์ช่องทางติดต่อใน YouTube นั่นเองนะครับในตอนที่ 817 เนี่ยก็เป็นเรื่องของกรณีที่เราเนี่ยไปรับจำนองที่ดินไว้โดยที่เราเนี่ยนะไม่รู้ว่าที่ดินดังกล่าวนั้นเป็นของสามีและภรรยาที่ไม่ได้จดทะเบียนสมรสคำถามก็คือว่าเราในฐานะผู้รับจำนองที่ดินแปลงดังกล่าวนะครับไม่ทราบว่า กรรมสิทธิ์ตรงนั้นเป็นของสามีภรรยาที่ไม่มีทะเบียนสมรสเนี่ยเราในฐานะผู้รับจำนองจะยึดที่ดินดังกล่าวได้ทั้งหมดหรือไม่นะครับคำถามนี้ก็เป็นคำถามที่น่าสนใจนะครับถ้าเกิดว่าเราเนี่ยเป็นนายทุนนะครับแล้วเราก็ ไปรับจำนองที่ดินแปลงหนึ่งนะครับโดยที่เราก็ ไม่รู้นะครับว่าคนที่เอามาจำนองกับเราเนี่ยนะฮะเขามีคู่สมรสหรือเปล่านะครับเวลาเขาไปให้การกับเจ้าพนักงานที่ดินเขาก็บอกว่าตนเองเป็นโสด ไม่เคยสมรสกับใครนะครับ หากเกิดความเสียหายนะครับ ก็ ให้เขารับผิดชอบโดยไม่เกี่ยวกับเจ้าพนักงานที่ดินเนี่ยเราก็เลยเชื่อนะครับว่า ตัวเขาเนี่ยเป็นโสดจริงๆนะครับ ที่คำถามก็คือว่า หากต่อมาภายหลังเนี่ย คู่สมรสของคนที่เอาที่ดินมาจำนองของเราเนี่ยมาคัดค้านว่า ที่ดินแปลงดังกล่าวเนี่ยเป็นกรรมสิทธิ์รวม นะระหว่างผู้จำนองกับ คู่สมรส ดังนี้เนี่ยสามีหรือภรรยาที่อ้าง ว่าเป็นเจ้าของร่วม นะฮะโดยไม่มีชื่อหลังโฉนดเนี่ย จะขอกันส่วนเงิน ที่ได้จากการขายที่ดิน ตรงนี้จากการยึดทรัพย์ที่สำนักงานบังคับคดีได้หรือไม่ คำว่ากันส่วนเงินก็หมายความว่าถ้าเกิดว่าขายเหลือราคาเท่าไหร่นะครับ ก็เอาเงินตรงนี้นะครับมากันไว้ให้กับภรรยา นะฮะหรือสามีหรือคู่สมรสนะฮะส่วนหนึ่งนะครับ ทีนี้ก็มีคำพิพากษาศาลฎีกาที่ 1219/2565 นะครับตัดสินไว้เมื่อปีพ.ศ. 2565 นะครับวินิจฉัยนะว่า โจทก์ในฐานะเจ้าหนี้ผู้รับจำนองนำเจ้าพนักงานบังคับคดียึดที่ดินมีชื่อจำเลยเป็นผู้ถือกรรมสิทธิ์พร้อมสิ่งปลูกสร้างออกขายตลาดจำเลยเนี่ยผมยกตัวอย่างว่าเป็นสามีแล้วกันนะครับ โจทก์ซึ่งเป็นบุคคลภายนอกผู้รับจำนองเนี่ยไม่รู้ว่าที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างเป็นทรัพย์ที่ทำมาหาได้ร่วมกันของ ผู้ร้องซึ่งเป็นภรรยากับจำเลยผู้เป็นสามีนะครับ ผู้รับจำนองเนี่ยรับจำนองโดยสุจริตก่อนที่จะรู้ว่าจำเลยซึ่งเป็นสามีเนี่ยเป็นตัวแทนของผู้ร้องซึ่งเป็นภรรยาซึ่งเป็นตัวการดังนี้นะครับ ผู้ร้องซึ่งเป็นตัวการเนี่ยไม่อาจทำให้เสื่อมเสียสิทธิ์ของโจทก์ได้ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 806 ไม่อาจขอกันส่วนเงินจากการขายทอดตลาดในการยึดที่ดิน ตรงนี้ได้นะครับสรุปให้ฟังอีกครั้งก็คือนะครับกรณีทรัพย์สินที่เป็นชื่อของสามีอยู่ฝ่ายเดียวแล้วเราเนี่ยเป็นภรรยานะครับไม่ได้ใส่ชื่อไปด้วยโดยไม่ได้จดทะเบียนสมรส กรณีดังกล่าวเนี่ยย่อมทำให้บุคคลภายนอกที่รับจำนองที่ดินแปลงดังกล่าวเนี่ย นะครับไม่ทราบและเชื่อโดยสุจริตว่านะครับที่ตรงนี้เป็นของจำเลย นะก็คือมีชื่อเป็นของสามีเพียงคนเดียวดังนั้นเมื่อรับจำนองไปนะครับภายหลังยึดที่ดินตรงนี้ออกขายตลาดที่สำนักงานบังคับคดีนะครับ ผู้รับจำนองจึงไม่ต้องเอาเงินนะฮะส่วนที่เหลือจากการขายทอดตลาดเนี่ยมากันส่วนนะฮะให้กับ ตัว ภรรยาผู้ที่ไม่มีชื่อในโฉนดและอ้างว่าเป็นเจ้าของร่วมกันนะครับ สรุปก็คือผู้รับจำนองรับจำนองที่ดินไว้โดยสุจริตไม่ต้องคืนนะครับเงินที่ได้จากการขายทอดตลาดนะฮะให้กับภรรยาที่ไม่ได้จดทะเบียนสมรสกับสามีที่เอาจำนองมา จำนองที่ดินที่มีชื่อหลังโฉนดคนเดียวนะครับ ไม่ต้องให้เงิน ส่วนที่เหลือให้กับตัว ภรรยาแต่อย่างใดนะครับก็จบนะฮะในตอนที่817นะครับ นะฮะก็ในคลิปนี้เนี่ยนะฮะเราจะเห็นเลยนะครับว่า เราสมรสนะฮะก็จะมีชื่อปรากฏ หรือเราไปแจ้งเป็นเจ้าของร่วมใส่ชื่อหลังโฉนดร่วมเนี่ย ก็อาจจะทำให้มีชื่อปรากฏนะครับอันนี้ก็คือวิธีการแก้อย่างหนึ่งนะครับจึงถ้าเป็นลักษณะนั้นเนี่ยก็อาจจะมาขอกันส่วนเงินจากการขายทอดตลาดได้ถ้าเกิดว่า ไปกู้เงินมานะครับแล้วไม่ได้เกี่ยวข้องด้วยนะครับ นะฮะ ก็จบนะฮะในตอนที่817นะครับถ้าใครชอบคลิปวิดีโอในตอนที่817อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับทนายวีรยุทธพบกันใหม่วันหน้าสวัสดีครับ